ไหมแว่นไหมน่ารักน่ารักคาดผมไหมล่ะ
ครับผม ฮะ
แจ๊บมันไม่ตรง ตรงละ
อ๋อตรงนั้นเหรอ
โอเค
ต้องงี้พี่
เอาแต่งกันจนพออ่ะรู้สึกว่าพอจะถ่ายรูป ให้แฟนๆถ่ายรูปยัง ได้ยังได้ยัง5 4 3โอเคแล้วคุณช่วยโพสแบบหล่อๆสักหนึ่งโพสให้แฟนคลับคุณถ่ายรูปหน่อยกับลุคคิ้วที่เขาโหวตมา แฟนๆเขาโหวต
อะไรเนี่ย
แฟนๆทั้งหลายที่โหวตลุคคิ้วมานะฮะ
มันคิด
ถามคำเดียวว่าพอใจหรือยัง ฮะ
แฟนๆอยากได้คิ้วแต่ออกมาขับ
ไม่พอ อะไร เขาบอกว่าอันนี้ออกขำนะคะ
น่ารัก
น่ารักนะ
เนาะ
ฮะ
น่ารักก็ได้
น่ารักน่ารักไอคิวแล้ว
ยังไงอ่ะคุณแต่งออกมาขำยังไงแบบไหนอ่ะ ก็น่ารักสำหรับแฟนๆไปหมดนั่นแหละ เอาล่ะอันนี้คือแค่น้ำจิ้มเท่านั้น เดี๋ยวพอทั้งสองคนถ่ายรูปเสร็จแล้วเราจะเข้าสู่เกมกันแบบจริงจังเกมนี้บอกเลยว่าเราจะสนุกกันทั้งหอ
มาได้ครับ
ทุกท่านฮะ
ใช่
ทุกท่านได้รูปเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเคอยู่แล้วนะอยู่เนาะผมไปต่อนะอยู่นะโอเคเกมต่อไปที่จะเกิดขึ้น
สู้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 